มาปล่อยปลากันนะครับ นี่ วันนี้มีสมาชิกปล่อยปลา ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ ปลาเราก็คือปลาดุกและ ปลาไหล เอาเลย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  ทุ เอาไปนะครับปลาดุกนะครับ ปล่อยปลาดุกไปแล้ว ทางโน้นก็ปล่อยแล้วนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรบ้าง เราจะมาดูว่าเมื่อให้อาหารปลาแล้วปลาจะขึ้นมากินเยอะไหมนะครับ เป็นลุงยาวเป็นผู้อุปถัมภ์อาหารปลาไปเก็บผักมาจากตลาดนะครับ เราจะให้ปลากินผักบ้างนะ จะได้ครบ5 หมู่ นี่ ดูกันว่ามันจะกินดีไหม กระถินน้ำ ลอยกระทง วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ ขึ้น15 ค่ำเดือน 12 ตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าน้ำที่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏ นี่ ท่าน้ำนะครับท่าน้ำที่มมล.เนี่ยปลายังไม่กินเลย สงสัยโซนนี้จะเป็นปลาดุกนะมันไม่กินผักเท่าไหร่ มันจะกินไหมเนี่ย แต่ว่าเอาไว้เดี๋ยวมันก็มีปลาอื่นมากินนะ เอาเท่านี้แหละครับ เจอกันพระหน้านะครับ ปึ๊บ